สวัสดีครับ Explosion Nervy นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง แบนเนอร์ในอนาคตแล้วกันว่าควรจะเปิดตัวอะไรนะ ก็เอาเนี่ยเป็นว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เพราะว่าบางอย่างมันยังไม่ได้มีการ confirm รายละเอียด skill ของแต่ละตัวมา แต่ว่าก็พอจะ วิเคราะห์ได้เนาะผมจะพยายามวิเคราะห์เท่าที่ พอทำได้ แล้วก็กะดูว่าควรจะ แต่ละคนควรจะเก็บเพชรไว้เปิดตัวไหนบ้างเนาะตัวไหนที่ไม่แน่ใจ แต่ก็อย่างที่ว่า เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการ confirm skill ใดๆสำหรับบางตัวเนี่ย เราอาจจะผิดก็ได้วิดีโอที่อาจจะผิดก็ได้ ถ้าถึงเวลาผมก็จะว่าอีกทีแล้วกัน แต่ว่าอันนี้คือการคาดการณ์เนาะดูอันนี้คือเป็น Q4 Roadmap ที่เขาเพิ่งออกมาเมื่อวานมั้งเนาะก็หลักๆ ก็อันนี้เราทราบกันอยู่แล้วเนาะตัว 28 เดือน 9 จะเป็น Root ที่เป็นเผ่าสัตว์ ก็น่าจะเป็นแท้งที่มีความสามารถพิเศษคือดันศัตรูเข้าไปข้างหลังได้เนาะซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะดีกับ PVP อยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องดูเพราะว่ามันดันช้าเร็วแค่ไหนเนาะเพราะว่า มันถ้ามันผมเห็นว่ามัน ultimate มันดันเยอะ แต่ว่า skill ธรรมดามันดันน้อย ถ้าใน arena ก็ไม่รู้มันจะดันทันหรือเปล่า ก็ว่ากันอีกที แต่ว่าตัวมันไม่ได้มีอมตะแบบ ดาฟีนเนาะ หรือแคทเธอรีนก็อาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ก็ไม่แน่อาจจะเก่งก็ได้ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งเขาจะเข้ามาน่าจะ เนี่ยก็พรุ่งนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าปัญหาของมันคือต่อให้เก่งแค่ไหนเนี่ย อีกตัวที่จะตามเข้ามาในวันที่ 19 เดือน 10 เนี่ย คือยูเรีย ซึ่งเป็นเผ่า Angel อย่างที่ทราบกันดีเกมนี้ Angel มันหายากมากมากเนาะถ้าไม่ใช่ banner rerun เนี่ยไม่มีทางเปิดได้เลย เพราะว่าอัตรามันน้อยมาก น้อยจนแทบจะเรียกว่า 0.01 หรืออะไรทำนองเนี้ย เทียบกับ 1%ตัวธรรมดา มันไม่มีทางได้เลยว่าง่ายเนาะเพราะฉะนั้น ป้าย Angel กับหรือไม่ก็ Demon เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเนาะแล้วก็ปัญหาของมันด้วยก็คือตัวอื่นเนี่ยใช้แค่ 8 ตัวก็ทำ origin ได้ แล้วรู้สึก Demon เนี่ยใช้ตั้งปาไปเกือบ 14 ตัวเลยมั้งผมจำไม่ผิด ซึ่งมันใช้เยอะมากเนาะจากเดิมที่เรา 300กับ300 roll การันตีเนี่ยไอ้พวกนี้มันอาจจะต้องปาไปถึง 500 บางที 500 ยังไม่ได้เลยนะ 500 roll เนี่ยซึ่งเป็นจำนวนเพชรมหาศาลเลยผมเข้าใจว่าน่าจะเกิน 50,000 เพชรนะถ้าจะ เปิดตู้หนึ่งให้มันการันตี origin แน่ๆ ซึ่งก็อย่างที่บอกคือถ้าเราเปิด Root ไปแล้วเนี่ย เราคงไม่เหลือเปิดยูเรียหรอกเนาะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็เป็น topic ของวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนาะแล้วมันก็จะมีข้อมูลมาตามมาอีก 3 ตัว มี Human Eileen เนาะแล้วก็ Edith แล้วก็ Otoha Edith เนี่ยเป็นเอลและ Otoha เป็น Undead เนาะซึ่งผมมีรูปอยู่คร่าวๆเหมือนกันเนาะไอ้นี้คือ Edith ที่เป็นเผ่าเอลเนาะก็จะเห็นว่าเขาถือดาบ ลาน่าจะเป็น rapier นะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น ส่วนอันนี้คือ อีลีนไหมอีลีนที่เป็น human ผมเข้าใจว่าอันนี้เขาใช้ มีดคู่เนาะแบบเหมือนแบบ cross slash เลยฟุบ <coughs> ส่วน อีน้องโอโตฮะเนี่ย ไม่แน่ใจ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาถือไอ้ดาบข้างหลังเนี่ยเป็น chainsaw เลยนะ แล้วก็บวกกับชื่อเนี่ยน่าจะเป็น chainsaw แหละ ก็น่าจะฟันแล้วติด bleeding อะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์อาวุธแบบเนี้ยเนาะก็อาจจะเป็น component หนึ่งที่สำคัญในอนาคตเช่นกันอีดิทเนี่ยใช้ rapier ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น dex นะ เพราะว่า มันดาบมัน dex อะมันไม่น่าจะใช่ strength อะ มีดก็เหมือนกันมีดก็เป็น dex เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็แอบ กังวลอยู่บ้างว่าเทรนด์ของ DPS ที่จะมาเนี่ยมันจะเก่งกว่าตัวเก่าหรือเปล่า เพราะยิ่งถ้ามันเป็นสาย dex เนี่ย มันสำคัญในการทำคะแนนเนาะแต่ก็อย่างว่าคือเราต้องดู Account เราด้วยว่า Account เราขาดอะไรเนาะสมมุติว่าไม่มีอากิใช่ไหมแล้ว banner มันหมดไปแล้วอย่างเงี้ยเปิดอีลีนที่เป็นสาย dex มาทดแทนอากิหรือลินซี่เนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือก ซึ่งมันอาจจะเก่งกว่าอากินิดหน่อย เพราะถ้ามันไม่เก่งกว่าแล้วมันจะเอามาขายได้ไงใช่ไหมอีดิทอย่างเงี้ยอีดิทก็อาจจะทำหน้าที่เดียวกับอากิแต่เป็นสาย fairy หรือเปล่าเนาะเพราะ fairy เนี่ยตัวยิงเดี่ยวตอนนี้มีเก่งๆก็มีแค่มิเลียม ซึ่งมันก็เหมือนมันยังไม่สุดอ่ะ ผมว่านะมันใช้เป็นตัว debuff ลดเกราะทำให้ตัวอื่นทำ damage คิด damage ได้มากขึ้นเท่านั้นเองเนาะอันเลสก็เหมือนกันตอนนี้ทวินมาเนี่ย มันก็ยังไม่ตอบนะ ผมเข้าใจว่าทวินเนี่ยอนาคตเขาอาจจะ buff ก็ได้ แต่ตอนนี้มันไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะคือมันใช้งานได้แต่มันสู้ไวโอเลตไม่ได้ที่เป็นสาย DoT โอโตฮะเนี่ยมันอาจจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนั้นก็ได้ที่ ทวินแล้วก็โอโตฮะแล้วทีมจะเก่งขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต้อง เป็นการคาดเดา แล้วก็เขาจริงๆเขามีรายละเอียดลบ match อะไรให้หมดแล้วเนาะ ก็ลองไปดูกันได้แต่อันนี้ผมจะเข้าเรื่องแค่ banner อย่างเดียวแล้วกันพวกอีเวนต์พวกอะไรไม่สนใจแต่ที่ผมจะ point out ให้ดูคืออันนี้ <coughs> Liselot Pick Up วันที่ 26 เดือน 10 เนาะ Liselot เนี่ยเป็นตัว Angel ที่ค่อนข้างเก่ง อันนี้ก็เลยมาก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ที่เหลือก็เป็นพวกอีเวนต์ เนาะอันนี้อีเวนต์โอโตฮะมาวันนี้ ซึ่งไอ้วันที่พวกเนี้ยผมทำมาให้หมดละอยู่ในนี้เนาะ ก็คือ อันนี้ให้ดูก่อนว่า banner ที่ run อยู่ตอนนี้คืออากิ rerun มันจะหมดวันที่ 4 เดือน 10 เนาะ แล้วก็ รูเต้เนี่ยจะมาพรุ่งนี้ ยูเรียจะมาวันที่ 19 เดือน 10ลิสลอต rerun จะมาวันที่ 26 อีลีนมาวันที่ 9 เดือน 11 อีดิทมาวันที่ 30 เดือน 11 โอโตฮะมา 21 เดือน 12 เนาะซึ่งอาวุธมันก็จะตามนี้แหละยูเรียเนี่ยใช้เป็นทำเป็ดหรือมันเป็นดาบอะไรสักอย่างเนี่ยทำเป็ดมัน ดูมันก็ไม่ใช่ทำเป็ดนะแต่ว่ามันอาจจะคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย หรือมันจะเป็นแบบมันเป็น ไม้เท้าป่ะเป็น scepter ป่ะ มันไม่งั้นมันจะชื่อทำเป็ดได้ไงนะมันต้องเป็นดาบมันไม่ใช่โล่ ซึ่งมันเป็น Angel ใช่ไหม ลิส rerun ก็อย่างที่บอกเนาะอีลีนเนี่ยเขาใช้ Dual Dagger แน่ๆ เท่าที่กราฟิกมันให้ อีดิทน่าจะเป็น rapier โอโตฮะน่าจะเป็น chainsaw อย่างที่บอกเนาะ ซึ่ง ถ้าผมให้มาดูนะ ก็คือมาดูตรงนี้ก่อนว่า Angel มันอะไรมันออกมาแล้วบ้างเนาะคอเดียออกมาแล้วอาเดียนออกมาแล้วอาเดียนเนี่ยเป็น support ที่มันค่อนข้างตามสถานการณ์เนาะเพราะมันเป็น strength ด้วยมันก็ไม่ได้มี damage อะไร แต่มันแค่ดึงศัตรูจากแนวหลังมาได้ก็เหมาะกับการ PVP หรือด่านบางด่านที่ดึงมาแล้วให้เราฆ่าได้เร็วๆเนาะมันเป็น situation แต่คอเดียเนี่ยจริงๆมันเป็น AOE damage ที่ดีที่สุดนะผมก็เสียดายที่ผมไม่ได้เปิด แต่ว่า คือจริงๆมันดีมากเลย มันคือเป็น AOE damage ที่โคตรดี ใช้ได้ทั้ง PVP ทั้งด่านธรรมดาเลย ยูเรียเนี่ย ผมเลยเข้าใจว่า มันไม่น่าจะเป็น AOE DPS แล้ว เพราะว่ามันก็ซ้ำกับคอเดียมันจะขายยังไงใช่ไหมมันก็คงไม่ใช่ Strength Support เพราะว่าอาเดียนมันทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรใช่ไหมมันจะเป็น DEX หรือมันจะเป็น INT อันนี้ผมไม่แน่ใจนะนี่ผมคาดเดาว่ามันน่าจะเป็น INT เพราะว่า ชื่อ artifact มันชื่อ Fifth Trumpet มันดูเหมือนเป็น scepter อ่ะมันไม่ใช่ดาบอ่ะ ไม่น่าจะเป็น DEX นะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เดา แล้วมันก็น่าจะเป็น caster ดูรูปเขาแบบเหมือนเขา มีออร่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็น่าจะเป็น caster ไหม ไม่น่าจะเป็น defender เพราะ defender ทำมาก็ขายไม่ค่อยได้หรอก แล้วมันน่าจะเป็น buff เพราะว่าผมว่ามันต้องเอามาขายอ่ะมันต้อง buff อะไรโกงๆสักอย่างหนึ่งอ่ะอาจจะ buff mana ด้วยซ้ำไปนะ คือถ้ามัน buff mana จริงเนี่ย ผมว่ามันโคตร OP เลยนะ อันนี้คือผมคาดเดาว่ามันเป็น range support ให้ผมเดานะ หรือมันอาจจะเป็น tank support ก็ได้นะ ไม่แน่ อาจจะ หรือมันอาจจะเป็น single DPS ก็ได้เพราะยังไม่มี หรือมันอาจจะเป็นที่เป็นแนว ประชิดก็ได้ เพราะมันอาจจะดูเหมือนดาบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คาดเดา แต่ถ้าผมบอกว่าถ้ามันเกี่ยวกับ mana regen หรือเกี่ยวกับ speed หรือเกี่ยวกับลด mana ศัตรูเนี่ยแบบฮงหลานอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ OP เนาะ เพราะคุณก็รู้อยู่ว่าฮงหลานเนี่ยมันโคตร OP เลย คือลด mana ศัตรูอะศัตรูยังไม่ทันออกท่าเราออกท่าได้ก่อนเราก็ชนะแล้วปะใช่ไหมมันก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องรอดูดีๆว่ายูเรียเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะ OP ค่อนข้างสูง เนาะ แต่ปัญหาของมันคืออะไร ปัญหาของมันคือสำหรับคนที่ไม่มีเลสลอตเนี่ยก็เป็นประเด็นอยู่ เพราะว่าเลสลอตเนี่ยจะเป็น demon ที่ค่อนข้างเก่ง แล้วถ้าเขาจะ rerun มาเขาดัน rerun มาหลังจากยูเรียเลย คือแบบกะเอาตายอ่ะ คือถ้าคนไม่ได้มีตังค์เยอะอ่ะ ก็ต้องเลือกสักอย่างปะเลือกยูเรียไม่ก็เลือกลิสลอต งั้นผมก็จะให้ guideline ว่า <coughs> เราควรจะเลือกอะไรเนาะ เอาเป็นว่าสมมุติเอาคนกลางๆก่อนแล้วกันที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ปัญหาคือยังไม่มีลิสลอต ถ้ายังไม่มีลิสลอตเนี่ยผมว่าดูคิดยูเรียก่อนถ้าคิดยูเรียเก่งมากเป็นแบบพวกสาย buff เร่ง speed mana เร่ง ลด mana ศัตรูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องคิดหนักนิดนึงว่าจะเอาอะไรแต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าดูแล้วก็มัน heal ธรรมดาหรือกลาง barrier invisible อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเก็บไว้เปิดลิสลอตน่าจะดีกว่าไหมถ้าแบบคนที่ไม่มีเนาะเพราะว่าลิสลอตเนี่ยณตอนนี้ยังครองเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในการตี raid มีอากิทีมหนึ่งและทีม human แล้วก็ลิสลอตอีกทีมหนึ่งแล้วก็ทีม DoT ของไวโอเลตที่เป็น undead อันนี้คือครองแชมป์มา3ไม่ว่ามันบอสมันจะหมุนเวียนมากี่ตัวส่วนใหญ่แม่งก็ประมาณนี้มีปรับนิดหน่อยเนาะ undead ที่มายังเข้าไปแทรกไม่ได้เลยมันยัง damage มันยังน้อยกว่าไวโอเลตด้วยซ้ำไป ก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องเลือกเนาะ สำหรับผู้เล่นที่มีดิสลอตแล้ว ก็แน่นอนก็ดิสลอต run rerun ก็ไม่เกี่ยว ก็ต้องมาดูแล้วว่ายูเรียมัน OP หรือเปล่าถ้ายูเรียมัน OP ก็เอายูเรียก่อนเลยแต่ถ้ามันไม่ เราก็ยังมีอีลีนอีดิทและโอโตฮะรออยู่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะยังไงเพราะว่าเทรนที่ออกมา Twin เนี่ยออกมาก็ไม่เก่งเท่าไหร่ผมก็โคตรเสียดายเปิด Twin ไปตั้ง2ตัว แล้วแม่งไม่ได้ใช้ไง <laughs> ก็เลยต้องรอโอโตฮะว่ามันจะมาช่วยได้หรือเปล่าเนาะหรือเขาจะ buff Twin ขึ้นมาอีกนิดนึงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่สำหรับคนที่อ่ะถ้าไม่มีอากิ ก็รออีลีนกับอีดิทก็ได้อีลีนอาจจะเก่งก็ได้ที่จะเป็น Duo Dagger มันน่าจะเป็นผมว่ามันน่าจะเป็น deck นะ แล้วก็เลเปียมก็ deck เช่นกันผมก็ไม่เข้าใจว่า human มันจะเอา deck อะไรมาเยอะแยะมีทั้งลินซี่ทั้งอากิก็เลยอันนี้ไม่ชัวร์หรือเขาอาจจะมาเป็นสาย DoT ก็ได้นะ หรือสาย burn เป็นแบบเอามาช่วยเอามาเล่นกับ ใครอ่ะน้องน้องเล่าอ่ะก็เป็นไปได้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าก็ต้องรอดูเนาะไอ้3ตัวเนี้ยเพราะเราไม่มีข้อมูลใดๆเลยยูเรียเราก็ไม่มีเรามีแค่มัน Fifth Trumpet เนี่ยซึ่งมันคือ scepter ใช่ไหมหรือเปล่า ประมาณนั้น แต่สำหรับคนเอาเป็นว่า เริ่มใหม่เลยนะแบบมาใหม่ๆเลยควรต้องทำอะไรบ้างเนาะสิ่งแรกที่คุณควรทำเนาะหาไอ้4ตัวนี้ก่อน อากิฮงรัน ดาฟีนแล้วก็แคทเธอรีนอากิคือเผ่าคนเนาะฮงรันคือเผ่า beast ดาฟีนคือเผ่า fairy และแคทเธอรีนคือเผ่า human เหมือนกันเนาะหาสี่ตัวนี้ก่อนเนาะเปิดมาก็คือ มันจะมีป้ายเลือกอากิอ่ะ มันจะหมดวันที่4เดือน10ถ้าเริ่มตอนนี้ ก็คือ ป้ายเลือกอ่ะมันรู้สึกมันจะมาตอนเราผ่าน map หนึ่งไปแล้วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันจะมีป้ายเลือกให้ซึ่งเราเลือกได้ว่าจะเอาอากิหรือฮงหลันเนาะก็ ถ้าอากิ rerun ป้ายยังไม่หมดให้เลือกฮงหลันก่อนแล้วเอาฮงหลันมาก่อนตัวหนึ่ง เนาะตอน reroll แรกอาจจะเลือกดาฟีนมาเพราะดาฟีนแท้งเก่งมากเนาะแล้วก็เลือกฮงหลันมาแล้วก็มันมีป้าย rerun ที่ยังไม่หมดก็ เอาอากิมาด้วยถ้าเป็นไปได้เนาะฮงหลันตัว ดาฟินตัวและอากิเนี่ยเอา300เนาะแต่ถ้าป้ายอากิ rerun หมดแล้ว หมดวันที่4สมมติเริ่มหลังวันที่5เนี่ยก็คือ ก็ควรจะเลือก เอาป้ายเลือกไปเลือกอากิแล้วก็ run 300ไปก่อนเอาอากิมาแบกเนาะวิธีแบกก็น่าจะเคยเห็นคนเขาทำแล้วใช่ไหมก็คือ เอาเลเวลไปให้อากิคนเดียวเลยแล้วข้างหน้ามันจะตายยังไงก็ช่างมันแต่อากิเรารอดแล้วเรา ฟันฉับฉับฉับคนอื่นมันตายหมดเนาะก็ส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีนี้หรือจะเผื่อแท้งไว้ให้มันยืนได้สักพักหนึ่งแล้วอากิออกท่าได้อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นเราเกลี่ยเลเวลไปให้อากิแล้วมันก็จะช่วยผ่านด่านไปไกลๆได้เลยเนาะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือเป็น4ตัวที่สำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่าฮงหลันลด mana ศัตรูก่อนที่ศัตรูจะออกท่าเราปล่อยท่าก่อนเราชนะอากิมันฆ่าต่อเนื่องได้ damage แรงใส่ crit damage ไปนี่ปุ้งป้างมากใช่ไหมดาฟีนคือแท้งที่มีอมตะก็คือไม่ว่าศัตรูมันจะเลเวลเท่าไหร่มันจะอัดแรงแค่ไหนดาฟีนไม่ตายยืนถ่วงเวลาไว้ให้เราได้เพราะมันโคตรดีแคทเธอรีนก็กลาง field อมตะเหมือนกันแต่มันต้องใช้เวลานิดนึง ก็แต่ว่ามันอยู่แนวหลังมันเอามายืนหน้าไม่ได้เนาะก็คือดีตัวหนึ่งคือถ้าใส่4ตัวนี้ไปอ่ะ ส่วนใหญ่ชนะหมด ในด่านธรรมดาเนาะ แล้วก็ เลยไม่แน่ใจว่ายูเรียมันจะมาเป็นคนที่5หรือเปล่าที่เป็น โคตร god OP สมมุติว่ายูเรียมันมาเป็น ตัวเร่ง mana ฝ่ายเราเนาะเรามีทั้งลด mana ศัตรูเร่ง mana ฝ่ายเราทำหน้าที่คล้ายๆวิเวียน หรือทาเลียอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกนั้นมันเร่งไม่ค่อยเยอะไงไอ้ยูเรียมันอาจจะมาแล้วมันเร่งเยอะกว่าก็ได้หรืออาจจะมีกลางอมตะอีกคนนึงนะคือถ้าคิดมันเป็นแบบนั้นนะคือมัน OP มากๆเลยนะ ก็คือเรา ต้องเปิดเลยแหละถ้าคิดมาเป็นอย่างนั้นก็อันนี้ก็เป็นในมุมมองผมเนาะ ก็ คร่าวๆก็ น่าจะประมาณนี้พอหอมปากหอมคอเนาะแล้วอย่าลืมว่าพอ Q4 Angel มันออกไปแล้ว Q5 มันเป็น Demon แน่นอนก็ไม่รู้ว่า Demon ตัวหน้ามันจะมาเป็นอะไรเนาะ ก็ Single DPS ไปแล้วสาย DoT มีแล้ว มันอาจจะมาเป็น AOE DPS ฝ่าย Demon ก็ได้นะ สมมุติว่าใครขาด คอเดียเนี่ยก็อาจจะรอมาเปิด Demon แต่มันอีกนานอ่ะโอ้ยปีหน้านู่นน่ะก็ถ้ารอไหวก็ว่าไปนะแต่ว่าถ้ารอไม่ไหวก็ดูตรงนี้ก่อนยูเรียจะมาแล้วใครเก็บเพชรถึง 50,000 หรือยังถ้าไม่ถึงก็เสี่ยงนะเปิดมาแล้วไม่ถึง Origin เนี่ยมันใช้การไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าถ้ายูเรียเป็น support เนี่ย อาจจะไม่ต้องถึง Origin ก็พอใช้ได้เนาะมันก็คงไม่ได้แย่มาก ก็แต่ถ้าใคร Origin ได้มันก็ดีกว่าเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วไง บางทีถ้ามันต้องทน damage ทนมือทนเท้าหน่อยก็ Origin ก็ดีกว่าเนาะ ครับ ก็ ในเบื้องต้นผมจบการวิเคราะห์เท่านี้แล้วกันเนาะ ลากันไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ